สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ plus นก plus ก็ได้ ลายก็ดี
น้องๆไก่ได้แล้ว
คุณปิงจะมาเล่าเรื่องชวนหลอนตอนที่ไปเที่ยวกางเต็นท์กับครอบครัว ซึ่งจุดที่ได้อยู่ครับไม่ใช่จุดที่จองตั้งแต่แรกเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับ กางเต็นท์กลางน้ำ
เออพี่แถวเนี้ยกางเต็นท์ได้ประมาณกี่หลังครับ
ตอนนี้นะ เฮ้อไก่ได้ห้าสี่ล้าน แต่วันนี้เตะแล้ว นี่อารมณ์ดีอากาศก็ดี
เออพี่ครับไก่สุกแล้วใช่ไหมครับ
<laughs>
นี่นะเป็ดไก่นะเงอ
ใช่เหรอพี่
หายากมาก
อืม
พี่ไปจับมาในป่าแถวหุบเขาตัวดู นี่เราโดนดูสิหอมมากเลยนะ
ร้อนครับพี่
เอออร่อยในย่าแห่
สวัสดีครับ ใช่คุณปีกับคุณนายที่จองไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ โอ้โอ้เออ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะพอดีเขาปิดถนนแห่เทียนกันนะคะพี่ก็เลยมาช้าแล้วจุดกลางเต็นท์ของพี่อยู่ตรงไหนล่ะคะ
เออพี่ครับขอโทษขอโทษจริงๆนะคะพอดีพี่มาช้าไปนิดหนึ่งอะครับที่ที่พี่จองไว้อะผมก็เลยให้คนอื่นไปแล้วอะครับ แล้วจุดการเตะตัวเนี้ยก็เตะหมดแล้วครับพี่
เอ้าแต่พี่จ่ายเงินไปแล้วนะคะน้องไม่ได้จองที่ไว้ให้พี่เหรอคะ
เออ <laughs> ขอโทษจริงๆนะคะ ช่วงวันหยุดเข้าภาษา ผมก็เยอะอย่างนี้แหละครับ แต่พี่ก็มาเลทมาสองชั่วโมงอ่ะผมก็คิดว่าพี่ไม่มาแล้วอะค่ะ
ทำยังไงดีอะคะแล้วพี่ตั้งใจมาที่นี่มากๆเลยนะน้องแล้วพอจะมีที่ไหนเหลือบ้างไหมคะ
เออ อ่ะ พี่เห็นเกาะตัวนู้นไหมคะ ตัวนู้นนะฮะตัวนู้นนะฮะ
ไหนคะ
ไกลนิดหนึ่งนะพี่ข้ามสะพานไปสองสะพานแต่ผมบอกเลยว่าโตนะ private มาก พี่โอเคไหมครับ
ก็ได้ค่ะงั้นเอาตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
เอาตัวเองดูเบ็ดให้เขาหน่อย
ใช่จ้า
นี่ด้วยนะ เพิ่ม
ครับพ่อ
มา อ่ากระเป๋าลูก
อ่ะอ้วนเอาไปแค่หลังเดียวก็พอนะทางมันไกลอ่ะขนไปไม่ไหวหรอก
แล้วลูกจะนอนยังไงอ่ะ
ก็นอนด้วยกันนี่แหละ
อืมอืมโอเค
หมดไหมน่ะ
โอ้สบายอยู่แล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไหวไหมเนี่ยอ้วน
ไหวอยู่แล้ว ตัวเองหนักหรือเปล่าล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ลูกเดินดีๆนะเดี๋ยวล้ม
ไหวไหมอ้วน
ไหวอยู่แล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ตัวเองนี่มันหลุดแล้วทำไมทำไมเอ้ย
ถือดีๆหน่อย
โอ๊ยหล่นหมดแล้ว
เอ้ย อือหือ
พ่อทำดีๆสิ
โอ้ไปตัวเองไปต่อเราอะ
ไปต่อ หนูถือนะลูก
ครับ
เดินดีๆนะระวังตกน้ำนะ
ระวังตกสะพาน
โอเคครับ
ตัวเองดันหน่อยดิ
ก็ดันอยู่นี่ไงอ้วน
เบาๆเบาๆเบาๆ โอ้โหอะไรจะ
พ่อระวังหน่อย
ขนาดนี้เนี่ยเอาของมานะ
เดินดีๆลูก
ครับ
เอาปืนมา
ไปลูกไป
มาตัวเอง ไป ดูหลังด้วย
โห อ้วนแล้วเร็ว
เนี่ย โอ้โห สวยจังเลยอะ
สวยไหมลูก
สวยครับ
อ้ายเรียบร้อย สดชื่นจังเลย
ตัวเอง เสร็จแล้วจ้า
จ้ามาแล้ว
เฮ้ย เอ้าทำไรอ่ะ เอ้า
อ้วนเสร็จแล้วมา
จ้า
มากินเร็ว
โอ้โหหอมจังเลย มีอะไรกินบ้างเนี่ย
นี่ลูกชิ้นปิ้งหมูปิ้งลองท้องก่อน
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
กินเลย
ฝีมือตัวเองเลยปะเนี่ยตัวเองกินหรือยังเนี่ย
หอมมากเลยยังเลยกินเลย อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อืมเธอไส้กรอกดิ
อ่ะนี่เอาอีกไม้หนึ่งหมู
อือ
กินมั่ง
ร้อนจริงร้อนจริงอือ
ระวังสิ
อร่อยอะที่รัก
อ่า
อ่ากินเล ย
เดี๋ยวรอสุกก่อน
เอา ใครขโมยหมูพ่อไปเนี่ย เราเปล่า โอ้โหเอ
ครับ ตก้ลงกันเองนะ
ย อ่ากินกินกิน เอาล่วงอีกอือหือ้
โอ ย
ระวังระวังร้อน
อ่ะเพิ่ม
ไม่พ่อบ้างเหรอ
ครับ ครับ
ให้เขาบ้างด
อ้วีนปิ้งเองเลย
ก็ได้
อืมอ้วน ไปเอาน้ำมาเติมน้ำซุปหน่อยดิ
ได้ได้เดี๋ยวเขาแกะแพ็คใหม่ให้นะ
อืมจะแกะทำไมเล่าแพ็คเก่ามีสองขวดน่ะ
อ๋อ เขาเพิ่งเห็น อ๋อ
ระวังร้อนลูก
อ่ะ อืม ได้แล้วจ้ะ อ้อ กินต่อดีกว่า
เอ้า
เอ้า
ทำไมไฟดับ
ไฟดับ
อืม
เฮ้ย มา
เขาน่าจะปิดไฟละมั้ง มันดึกแล้วแหละไม่มีอะไรหรอกกินต่อเถอะ
อืม ไม่มีอะไร แต่เรามีนี่อ่าลุยต่อ
โอเค ไม่เป็นอุปสรรค
เอ้าแล้วชิ้นตรงนี้ไปไหนอะ
เอานู่นนู่นคนนู้นคนนู้นเลย
โอ้ไฟดับแป๊บเดียวขโมยซะแล้ว เออมามามากินแล้วนะ
ใครมาแม่ อืม แม่ก็ไม่รู้นะ แต่แถวนี้มันมีแต่พวกเรานะ
อ่ะ เดี๋ยวเขาไปดูเอง ใครอะ เอ้า ใครอะ เฮ้ย โหไอ้น้องมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ผมจะมาบอกว่าผมขอดับไฟหน่อยนะคะ ไฟไม่พอ
อ๋อ
อ๋อ แล้วพี่ก็อย่าลืมปิดไฟหน้าเต็นท์ด้วยนะคะไปไหนมาไหนอ่ะอย่าลืมเอาไฟฉายไปด้วยเดี๋ยวเกิดอันตราย
อ่าได้ครับ
เอะ
แล้ว
อ๋อไปผมตอนนี้เลยไฟไม่ติดแล้วพี่
อ๋อ
อ่า
อ่า อย่างนั้นเอาของผมไปก่อนก็ได้
โอ้
ผมยังมีอีกหลายกระบอก
โอ้ ผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ ขอบคุณครับเอาละครับพี่
เอา อ๋อตัวเอง เจ้าของลานกลางเต็นท์เขามาบอกว่าจะขอดับไฟน่ะ
อ๋อ งั้นมากินต่อเถอะอ้วนมาเร็ว
จ้าจ้า โอ้โห
โอ้ยเบาๆหน่อยสิ
หน้าที่เขาอีกแล้วสิอ้าว
ส่องเลย
ใครอะ
นายเอง
อ้น
โอ้ย เอาตัวเอง ยังไม่นอนอีกเหรอ
ไปไหนกันมา
พาลูกไปเข้าห้องน้ำมา ไปไป ลูกไปนอนได้แล้ว โอ้ย โอ้ย นอนได้แล้ว
เมื่อคืนมันอะไรวะ
ตัวเองทำไมตื่นเช้าจังอะมาดูวิวเหรอ
อืม แล้วลูกยังไม่ตื่นเหรอ
ยังไม่ตื่นเลย
อ้วน เมื่อคืนได้ลุกมากินน้ำปะ
ฮะ ไม่นะ เมื่อคืนเขาตื่นในครั้งเดียว ตอนที่พาลูกไปเข้าห้องน้ำอะทำไมเหรอ
อืม เปล่า
โอ้ย โอ้ยทำไมเช้าเช้าอากาศสดชื่นจังเลยโอ้ย
อ้วน
ฮะ
อ้วน รีบเก็บของกลับเถอะ
โอเคโอเค เพิ่ม ตื่นได้แล้วลูก เพิ่มครับ ตื่นได้แล้วครับ ไปตัวเอง ไปปื้ม กลับกันครับ เตรียมตัวกันได้แล้ว เพิ่มหยิบถังมาด้วยนะลูกไปตัวเองไปกัน ตัวเอง ไปกลับกัน โอ้โห ประคองหลังให้พ่อด้วย โอเค
แล้วก็ประมวลเรื่องทุกอย่างอะค่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เราก็ตอบตัวเองได้ว่าเออนี่แหละมั้งเขาเรียกว่าผีหลอก
อา คือวันนั้นถ้าเราไม่ไป ไม่ไปเลต
ค่ะ
เราอาจจะไม่เจอเรื่องนี้ก็ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคงถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่า คนมันจะเจออะ คุณ คุณ คุณปิง